เก้าเดือนเนาะเจ็ดคอดกำหนดแปดมันนี่นะ เออเกิน สิบเดือนนี่นี่ คน
ปีนี้เจ็ดเดือนมัน
สวัสดีครับพบกับช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ เห็นยังครับช่าง
โอ้ยสีอันติดสุขภัณฑ์ครับ
อืม ถ้าบ่สุกเดี๋ยวมันเป็นอะไรครับ
รีบแล้วนะแม่
มันกับกินดิบแล้วครับ
กินดี อืม
สุขภัณฑ์
สร้างอนามาอยู่บ่สร้างคารมมัน อนามาอยู่บ่
จักไปทางใดได้หมดนี่บ่เห็น
บ่
ไปนั่นอสมครับบ่
อืม อสมบ่
ไปมาแต่
อันได้ยินเสียงอยู่มื้อเช้านี่อันประกาศอันเสียงยันย่านั่นล่ะวะ
ว่า
ขอโทษอันเจ้าอาวาสท่านกำนันเอาแบบนี้ได้มันยังถึงอ่ะครับ
โอ
วงเล็บ
เอ้อ
ต้องวงเล็บพร้อม
เออกะเบิ่งแหน่เบิ่งหน้าเบิ่งตามันไผ
โอ้ยแม่น
เออบ้านห้วยปะใหญ่ฮะ
ไปตรวจได้มือเนี่ยฮะ
ฮะ
ไปตรวจได้ถึงหาไปกินยาได้
ไผ เจ้าแล้ว
จิตเวชน่ะแล้ว มันผ่านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มือนี่คัดกรองไหนจึงหาไปกินยาจิตวงจิตเวชน่ะแล้ว
ใช้ตองยางมือนะของเรา
เจ้าขึ้นประกาศแล้ว
ต้นสุขภาพ
เรียนเชิญนั่นช่างเดี่ยวผัวเจเอ็มมาตรวจ เบาหวานเด้อครับ
ภาพเรื่องบ้านรถหอมมันบอก
อืม
เออตรวจที่บ้านบ้านในห้อง
หืม
รถหอมประกาศใช่
สิเห็นน้ำตาลสิมีน้ำตาลก็ความดันของมือนี่จัก
อ๋อ
โอ้ย
เอาโทรศัพท์ไผมาครับเมียไผโทรมาหัน
ชั่วโมงตัวอื่น
แต่เช้าเลย
อ๋อ
หกโมงเช้า
พอเบิร์กินไปเลย
เอาแล้วกินอยู่แล้วแหละตั้งแต่
ป๊าดเจ้าจะซูนแล้วก็จะติดใหม่
อืมบ่ซูน
สี่ทุ่ม
อ่าครับติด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 แล้วครับ
ทำเลยแต่สี่เลยแหละ
ช่างเริ่มติดอุปกรณ์นะครับ อุป
นั่นแหละ
กรณ์ หัวฉีดก๊อกเรียบร้อยแล้วครับ
ว่าหลายเติบ
เออ
แล้วก็โถ
กระสอบเลยเนี่ยมันเลยที่นั้น
แบบนั่ง แบบนั่ง
มันเลยอย่างที่เห็นฟ้า
โอ้ความเนียน แม่นไผออกแบบเด้เนาะให้ทราบแบบนี้เนาะ
เออมื่นมื่นไหนคัดกรองคัดกรองอ่ะประจำปีเห็นนะ
เป็นยังงาม
งามงามงาม
ปีมาเป็นคนเอ๋มือ
ถ้าควัดควัดเอียงได้นี่แห้งสิงามเนาะ
เออ
มันขัดแย้งป้าทาม
นะพาเดียวมาเขา
แบบ
มัน
ก็รอบเขามานำมานะ
ไอ้นั่นเนี่ย
มา
ทามอีจี้
คัดกรองประจำปีนะเอาเครื่องมือมาเรียบร้อยแล้ว
อืมอันนั้นคือ
รถ
เจาะน้ำตาลเพราะเขาแด่นะหมู่บ้านนะเพื่อเยอะมาคัดกรองมาแต่เช้า
ติดอะไรมันรถผมมีเป็น เดี๋ยวเช็คยังเราเช็คออก
ตาลเบาหวาน เจาะเลย
ยังเราเก็บงาน ใจเย็นๆทามอีจี้รถบ่ติด
ใช้ฟุ้งเฟือง
มันมีแบตมันมีไฟ
อืม อัสดงเลยมีความคิดเห็นไหนคำคำเขาประกาศแบบนี้ลีเมื่อเช้านี้
ผู้ทางไม่ร้าน
อัน
จนได้ขออนุญาต
อ๋อ ว จะเว้าเมียไผในเวลา
อืม
พอไม่ได้เลย
เมียช่างเดียวแหละเนาะ
อย่าเด้อบ่พักผ่อนแล้วบ่เจ๊เดี๋ยวนี้
อืม บ่แล้วบ่ได้ไปได้บ่ได้ไปได้อะนะฮะ
โอ้เฮ้ยมันก็นั่งคือให้มามัดโคเสาไว้
เจ้าไปรถอะนะฮะเขาเว้า
โคเสานะ
เจ้า เป็นเป็นต้นตำรับแล้วเขาเว้าอืม เทื่อละพกเขาเว้าฮะนะครับนะมา มาเบิ่งข้างทางนี้ สร้างกิว
อังนี้มันก็ทันเป็นท่าได้ป่าไอ้มันพูดอยู่เดี๋ยวนี้
จักเฮ็ดอะไรอยู่
โอ้โห
มากับซ้ายเฮ็ดงานอื้อดาดา เป็นอะไรคือมาสายนะครับมื้อเช้าเนี่ยครับ
โอ้ยรถ รถเสียเช้าเนี่ย
รถเสีย ย่างลัดทงมาบ่ได้บ่ครับ
พี่เดียว
ครับ
พี่เดียวมาอ้วนอ้วนอย่างนี้
บอกว่าผมมาผมผมยังบ่ทันได้คุยกับเพิ่นเป็นหยังคือมาสายนะ คนเฮามันต้องมีเหตุผลเหตุซึ่งเหตุและผลน่ะนะ
แบตรถ แบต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 มันบุดีแบตมันเสื่อม
แบตมันบ่ดี
ทีมตั้งแต่
แม่น
อันเจ้าของรถมันเป็นไหนอันมีเงินอยู่กับเอาไปเล่นไฮโลเบิดบ่
โอ้
ฮะ
บ่ได้เล่นเราเลิกแล้ว
เราตัดสินนะ
อันนี้ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านห้วยปะใหญ่ที่เคารพ
เล่น เล่นเอา
คน
เล็บไหม
เออเจ้าจะไปเว้าทุกที่แม่เขาสิเว้าคอยเป็นคน
เจ เอ็ม
เมียคอยเป็นคนมีอิทธิพลน่ะ
มีช่างเดี่ยวด้วย
บ่ได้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 
มือถือบัตรไปเด้อไปตรวจขนาดเบาหวาน
บ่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 ไปบ่ไปค่อย ตอนแรกนี่ค่อยก็ไปเตะบอลละ
เริ่มเข้าข่าย เข้าเข้าข่ายบ่แม่นนั่นน่ะไหนมันเข้าข่ายกินยาอะไร
อันเมียเงินเมียเอาเงินให้มื้อนั้น ห้าพันนี่เอาไปใส่เอา
นาว
จังบ่อันใส่หม้อแบตใหม่นะ
เดี๋ยวรู้สึกว่าพี่เดี๋ยวนี้จะไปอะไรเรื่องส่วนตัวพี่เขานะเนี่ย
อ่า
ลูกน้องผมครับผมลูกมัด
ไม่ได้ยิ่งลูกน้องนี่แหละเรายิ่งไม่ต้องไปละล่า
โอ้ยบ่ได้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 ครับเดือดร้อนผมแล้วก็สุดท้ายก็
ที่ส่วนบุคคล
น่าเห็นเจ๊ถูกต้องครับ
ต้องครับ
อ้าว พระเอกซ่องผมไปน้ำเขาอาลาดเลยบัดนี้ ตายตายอัสดงลงกฎ
เอาไปดู
ใครควงอยู่ที่นู่นน่ะเห็นบ่
แล้วมันเดือดร้อนเฮาเลย
แล้วบ่รถอันนี้ก็มี
กับว่าคนไปใกล้ๆวันนี้
อืมเอาเว้าจบเจือหนูเอา
น่าเห็นว่า
นะ
อันเงินเงินที่เอาไปจากเมียน่ะคือคือบ่ได้ซื้อหมอแบต
ส่งให้เมียน้อยมาเลย
เอา
อ่า
อ่าเห็นไหม ผมเอาเอาเรื่องเรื่อง
มันไปออกอากาศดีกว่า เอานี่ได้ผมเอานี่ครับผม
สร้างสร้างเห็นยังครับนะครับ
ปูกระเบื้องปูกระเบื้อง
ปูกระเบื้อง
อืม
กระเบื้อง
เออกระเบื้องกระเบื้อง
กระเบื้อง
ปูกระเบื้อง
คำว่ากระเบื้องนี่คือกระเบื้องนะครับ
อืม
เรื่องภาษาไทยครับ
อ่ากระเบื้องนี่เป็นภาษาผู้ไทยครับ อืม ผู้ไทยนี่แหละครับผู้ไทยร้อนๆนี่แล้ว
ไม่มีลาย
สุผมนี่มาจากชนเผ่าผู้ไทย แต่ผม ลูกครึ่งครึ่งควบลูก เป็นย่อเป็นนั้น นะครับ
นอกกระลุง
ย่อบวกกระเลิง แม่จะเป็นย่อพ่อจะเป็นกระเลิงครับมาได้เมียผู้ไทย
บอกว่า
ฮะ
ก็เลยได้ก็เลยมาไม่ได้ใช้ก็เลยมุนปุ้ยบอก
มุนอุ้ยปุ้ยปานเฮ็ด นะ
ใส่เว้า
อืม
กระตะไปผู้ใส่กระตะเห็นบอกเขาเว้าอยู่นี่
ทางนั้นก็สร้างกระเบื้องอยู่ข้างบนนะครับสร้างกระเบื้องก็มามุนอุ้ยปุ้ยน้ำผมแล้วเห็นบ่ โอ้ยนั่นนั่นนั่นลงมาเขาก็จะ ม่วนซื่นของเซล อยู่ในกันสองคนเมากาวซะเบิ่งเอาแล้วชกตากัน ถ้ากาวก็ไปห้องน้อยๆพี่น้องเอ้ยนี่ เพิ่นเนี่ย
เห็นบอกเขาจะว่าผู้ไทยผู้ไทยกะตะบ้านผู้บ้านผู้ไทยกะตะ
ที่ที่หน้าที่หลังเด้อ ก่อนสิลงคลิปกะ
ตัดออกกันเด้อ
อันท่านประธานอสมประจำหมู่บ้าน อย่าลงประกาศชื่ออันเมียช่างเดี่ยวก่อนนั่นกำนันได้ครับ
กำลังหาย
<laughs> เพิ่นสิให้ผม สวัสดีกราบขอโทษท่านกำนันเจ้าอาวาสว่าวันนี้ก็พอเด้อ มาทางนี้นะ มื้อนี้คือสิแล้วอีกเนาะเนาะครับเนาะเขามาทรายมื้อนี้ก็ได้เนาะ
แล้วเขาไม่เฮ็ดเล่นแล้วผมมาเขาย่องเอาย่องเอาแล้วนี่
แล้วแล้วไปบ่ ย่องเอาแม่นบ่เออ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับใจเย็นๆเนาะ
งานศิลปะนี่มันต้องเบิ่ง
ใจเย็นๆคือน้ำลกไก่เนี่ยครับ
อืม ได้สุกรถเมื่อแน่นะท่านแรง
<laughs> โอ้ยยกหู
ก็ขอบคุณสำหรับ คลิปนี้นะครับ
ยกหูผมได้ครับ
ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe สักอย่างครับ สวัสดีครับ ครับผม